สวัสดีค่ะยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนก๊อกน้ำอ่างล้างมือกับก๊อกน้ำอ่างล้างจานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประแจนะคะเป็นประแจขันน็อตใต้อ่างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคีมนะคีมคอม้านะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะ ก็มีประแจเลื่อนนะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นไขควงแบบสั้นนะ ไขควงลูกตุ้มนะ ไขควงแบบวงล้อนะ อันนี้ก็ไขควงวัดไฟนะคะ มันอันเล็กดี <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นวาล์วก๊อกน้ำนะคะสำหรับเปลี่ยนก๊อกน้ำอ่างล้างจานนะ ซึ่งคืออันนี้นะทุกคนก๊อกน้ำอ่างล้างจานกับก๊อกน้ำอ่างล้างมือเนี่ยนะ มันไม่สามารถที่จะใช้วาล์วก๊อกน้ำตัวเดียวกันได้นะ อันนี้นะด้วยความที่สงสัยก็ลองเอามาถอดดูนะค่ะสำหรับก๊อกอ่างน้ำนะคะก๊อกอันนี้คือต้องซื้อใหม่ทั้งชุดนะ เพื่อเปลี่ยนอันใหม่นะ พอมันเสียแล้วก็คือต้องเปลี่ยนอันใหม่ค่ะสำหรับไขควงลูกตุ้มเนี่ยนะเวลาเราหมุนนะมันจะได้ยินเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กนะคะแล้วเวลาเราหมุนนะมันมีความรู้สึกว่ามันจะดันน็อตเข้าไปนะ ส่วนคีมคอม้าเนี่ยนะก็คือจะจับถนัดมือมากเลยนะ แล้วก็อันนี้นะวาล์วก๊อกน้ำนะทุกคนคืออย่างที่รู้นะอ่างล้างจานนะแค่เปลี่ยนวาล์วก๊อกน้ำตัวใหม่นะ คือเราไม่ต้องซื้อตัวก๊อกใหม่ทั้งชุดนะ ถ้ามันไม่ได้รั่วอะไรนะ ก็เราแค่เปลี่ยนแค่วาล์วก๊อกน้ำนะ คือแก้ปัญหาที่น้ำมันหยดอะไรแบบนี้นะ ที่ไม่ใช่แบบอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนประแจเลื่อนนะทุกคนมันก็คือปรับระดับได้นะ ประแจเลื่อนนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราปรับให้มันเข้ากับขนาดที่เราต้องการที่จะหมุนนะ หมุนให้มันแน่นนะ ประแจเลื่อนนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ ในการที่จะซ่อมอะไรต่างๆนะ เวลาที่เราใช้นะเปลี่ยนวาล์วก๊อกน้ำนะ มันก็จะช่วยทำให้แก้ปัญหาเรื่องการหยดของน้ำได้นะ ซึ่งการที่เราใช้ประแจเลื่อนเนี่ยนะ มันก็ง่ายมากเลยนะ เวลาที่ใช้กับขนาดที่เราต้องปรับนะ พอเราปิดเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ใช้นะไขควงแบบสั้นเนี่ยนะ คือข้างในนะมันก็จะมีตัวให้เลือกเยอะมากเลยนะ ขนาดของไขควงนะ ไขควงขนาดสั้นเนี่ยนะ ไขควงวงล้อเนี่ยนะ เป็นไขควงที่แบบว่าข้างในเนี่ยนะ มีไขควงหลายๆแบบนะ หลายๆขนาดสำหรับไขควงวัดไฟนะ คือเอาไว้มางัดเลย <laughs> เพราะว่ามันขนาดเล็กนะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะสำหรับไขควงลูกตุ้มเนี่ยนะ ไขควงแบบว่าขนาดสั้นนะตรงท้ายนะเราสามารถดึงขึ้นมาได้นะ แล้วก็ข้างในก็เราสามารถเปลี่ยนหัวไขควงได้นะ ก็จะมีหัวขนาดเล็กเราก็สามารถเลือกมาตามรูปเลยนะ ว่าเราจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะ ว่าจะเป็นแฉกหรือเป็นแบบแบนนะ ค่ะสำหรับประแจขันน็อตใต้อ่างนะคะ ไว้เปลี่ยนก๊อกน้ำนะ ตรงสายน้ำดีนะ เป็นอุปกรณ์ช่วยเปลี่ยนก๊อกน้ำนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์นะ เวลาที่เราใช้นะ ประแจขันน็อตใต้อ่างนะ เราก็ใช้หมุนหมุนเลยนะ หมุนให้มันออกมานะ ก็ตรงสายน้ำดีแล้วก็ตรงตัวก๊อกนะ ตอนที่เราใช้หมุนกับตัวก๊อกตรงนี้นะ ก่อนที่จะเอาอันเก่าออกมานะ แล้วก็เอามือจับไว้ข้างบนแล้วข้างล่างเราก็หมุนนะ พอหมุนไปได้สักพักหนึ่งนะ เราก็สามารถที่จะเอาของเก่าออกมาได้นะ ก็จะเอาออกมาได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็การที่มีประแจขันน็อตใต้อ่างนี่คือสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนอันใหม่ หรือเราจะเอาอันเก่าออกนะ คือถ้าไม่มีอันนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างยาก เพราะว่ามันอยู่ข้างใต้อ่างนะ แล้วมัน มือหรือว่าเครื่องมืออย่างอื่นมันจะเข้าไปยากนะ เพราะฉะนั้นคนที่เปลี่ยนก๊อกน้ำบ่อยๆ คือคิดว่า เปลี่ยนบ่อยๆ <laughs> อันนี้นะเป็นก๊อกน้ำอันใหม่ค่ะก๊อกน้ำซิงค์นะคะก๊อกน้ำอ่างล้างมือนะ ก็จะมีหลายลายหลายแบบนะ แต่ก็อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่า ใช้ลายนี้บ่อยสุด <laughs> ก็คืออันนี้นะทุกคนก็คือก๊อกน้ำซิงค์อ่างล้างมือเนี่ยนะ ก็เวลาที่ใส่นะแกะออกมาจากกล่องแล้วนะ จากแพ็คนะเขาก็จะมีอะไหล่อันใหม่นะ คืออันนี้คือต้องซื้ออันใหม่ คือเวลาที่จะเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะ ไม่สามารถใช้วาล์วก๊อกน้ำเปลี่ยนแค่อันเดียวได้นะ คือถ้ามันเสียหรือว่าเปิดน้ำแล้วหยดก็คือต้องเปลี่ยนอันใหม่นะ ก็อันนี้นะเราก็เอา ตัวอันใหม่เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะ แล้วก็ใช้ประแจนะ ขันน็อตใต้อ่างนะ ขันนะ ก็คือแค่นี้ก็เสร็จแล้วเลยนะ ง่ายมากนะ อันนี้เราเปลี่ยนวาล์วก๊อกน้ำนะ เห็นไหมว่าน้ำไม่หยดเลยนะ ส่วนอันนี้คือต้องเปลี่ยนอันใหม่ทั้งอันนะ ก๊อกน้ำซิงค์อ่างล้างมือนะ ค่ะ ถ้าเครื่องมือครบนะ ก็จะเปลี่ยนก๊อกน้ำได้ง่าย ๆ เลยนะแบบนี้